รายการตื่นมารวยจะพาไปรู้จักกับหยงธำรงชัยเอกอมรวงศ์นักลงทุนอิสระเจ้าของฉายา Monkey Trader นักลงทุนรุ่นใหม่ที่มากประสบการณ์ลงทุนทั้งในตลาดหุ้น ตลาด Forex ตลาดทองคำ ตลาดน้ำมันและค่าเงิน เขาฝึกฝนฝีมือเทรดหุ้นจนเป็นมืออาชีพเพราะทุ่มเท และยึดถือการลงทุนเป็นอาชีพในปัจจุบัน หยงธำรงชัยเอกอมรวงศ์จะมาเผยเคล็ดวิธีการหาหุ้นในช่วงตลาดขาลง และตอนนี้นะคะหมวยก็อยู่กับคุณหยงเกิดมาเทรดแล้วนะคะ คุณหยงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้เราได้มีการแชร์เคล็ดวิธีการลงทุนหุ้นในตลาดขาขึ้นกันไปแล้ววันนี้ถึงคิวตลาดหุ้นขาลงบ้างค่ะ
ครับ
ตลาดหุ้นขาลงเนี่ยก็ต้องมีเคล็ดวิธีเหมือนกัน
โอเค อ่าใช่
อยากจะมาล้วงเคล็ดจากคุณหลกคุณหยงค่ะ
ก็จริงๆขาลงเป็นอะไรที่จะทำให้นักลงทุนเขากลัวเนอะนะหุ้นถูกเท
ค่ะ
อ่าเป็นขาลง มันมันมีสิ่งหนึ่งจริงจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเวลาผมผมจะหาหุ้นทั้งในขาขึ้นขาลงก็พูดตรงๆว่าใช้ใช้กระบวนท่าเดียวกันจนกระทั่งเมื่อเมื่อประมาณปีที่ผ่านมาได้ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Value Investing อาอาจจะไม่ให้หนังสือของเบนจามินแกรมหรือของดรนิเวศแต่เป็นของ professor ที่ชื่อว่า Bruce Greenwald เล่มนี้เปลี่ยนความคิดผมเยอะมาก แล้วเขาเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับ concept ของ พี อี เรารู้จักกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี อี เป็น multiple นะราคาเป็นกี่เท่าของกำไรอะไรก็ว่าไป
อืม
แล้วเขาเล่าให้ฟังถึงจริงๆเราเราได้ยิน พี อี มาแล้วแหละ แต่ว่า พี อี เนี่ยเวลามันมีพฤติกรรมมันมีพฤติกรรมอะไรอย่างที่น่าสนใจอยากเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ตอนตลาดลง พี อี หุ้น พี อี ของหุ้นจะลงมาถูกพร้อมกันทั้งตลาด คือพูดง่ายๆมองซ้ายมองขวานะ หุ้นถูกหมดเลย
ค่ะ
แต่ตอนตลาดขึ้น พี อี ของหุ้นแต่ละตัวจะขึ้นไม่เท่ากัน
อืม บางตัวก็แพง บางตัวก็ไม่แพงอย่างนั้นเหรอคะ
หุ้น ถูกต้องคือยกตัวอย่างเช่น หุ้นที่มีการเติบโตมากกว่า
อืม
พี อี จะสูง หุ้นที่มีการเติบโตน้อย พี อี จะขึ้นเหมือนกันแต่ไม่สูงเท่า
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะเห็นว่าหุ้นเติบโตบางบางตัวบ้านเรา พี อี ถึงประมาณ หกสิบ เท่า พี อี ก็มี แต่หุ้นบางตัวก็ขึ้นแค่ ยี่สิบ เท่า พี อี แต่ตอนลงลงมาเหลือ สิบ ทั้งคู่นะ
อืม
ภาวะการที่ พี อี ทั้งตลาดมันลงมาเนี่ยหุ้นขาลงอะตลาดลงนะครับเขาเรียก
ค่ะ
พี อี compression compress ก็แปลว่าอ่าเขาเรียกอะไรบีบลงมา ฉะนั้นเวลาฟูฟูไม่เท่ากัน แต่เวลาบีบถูกบีบลงมาเท่ากันหมด
ค่ะ
ในตลาดขาลงผมก็เลยมาพบว่า แล้วผมใช้มาประมาณปีกว่าๆแล้วใช้แล้วมันก็ work แต่มันเพิ่งมีขาลงมาแค่รอบสองรอบนะ
ค่ะ
โอเคอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอมันเป็นพอพอเป็นขาลงแบบนี้เวลาเราสแกนหุ้นนะครับหมวย ถ้าเราสแกนด้วย fundamental เช่นสแกนว่า พี อี ถูก มันเจอทั้งตลาดเลย เพราะหุ้นมันถูกทั้งตลาด
ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิแล้วเราจะเลือกตัวไหนดีที่มันจะทำกำไรได้สูงสุด
ใช่ ฉะนั้น อ่า ฉะนั้นตอน พี อี ถูกอ่ะ อ่า ตอนหุ้นทั้งตลาดมันถูก เรามองไม่ออกว่าเราควรจะเข้าตัวไหนในช่วงนี้
ค่ะ
ในช่วงนี้นะฮะ ผมก็จะคราวนี้ผมใช้ technical scan ตอนหุ้นถูกต้องใช้ technical scan แล้วหาหุ้นที่มีแนวโน้มที่จะขึ้นโดดเด่นกว่าเพื่อน เช่นตัวที่อาจจะขึ้นมาทำ new high ก่อนเพื่อนนะตัวที่ทำ new high ก่อนอ่าก่อนก่อนก่อนเซตตัวที่ทำ
ค่ะ
new high ก่อนหมวดอุตสาหกรรมตัวเอง หุ้นพวกนั้นก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นก่อนหรือว่าอย่างน้อยนะ คุณมันจะเป็นเทรนด์ก่อน จนกระทั่งตลาดเริ่มแพงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนวิธีเล่น
ค่ะ
นะครับฟังดูขัด บางคนบอกหุ้นแพงทำไมต้องดู fundamental หุ้นถูกดูเทคนิค มันดูกลับกัน
อืม
นะฮะ แต่จริงๆมันเป็นแบบนั้นพี่ใช้มาแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันมันใช่เลยอะนะครับอืม
ค่ะ แล้วหลักการสมมุติว่าหุ้นโดนกดลงมา พี อี เท่ากัน ถ้าเราจะไปเลือกซื้อโดยที่อาอาจจะดูเทคนิคแล้วสองตัวนี้นะคะมีสัญญาณเหมือนกัน จะเลือกตัวไหนคะตัวที่
อ๋ออ่าถ้าสองตัวนี้แบบนี้เหมือนกันก็อาจจะต้องมานั่ง weight อีกที แต่ว่าเลือกตัวที่ขึ้นก่อน
อ๋อค่ะ
หมายความว่าสมมุติเราเราชอบ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดกันใช่ไหมตัวไหนตัดก่อนเราจัดตัวนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
มันมันจะไปจริง
ค่ะ
มันมักจะไปจริง Imagine อย่างนี้วันที่หุ้นลงหมายความว่าหมวยได้ขายหุ้นออกจากพอร์ตหมดละไม่หมดก็เกือบหมด ตอนนี้เราก็จะมีแต่เงินสด ถ้าไม่ติดหุ้นนะ
ค่ะ
<laughs> เราก็จะมีแต่เงินสด นั่นหมายความว่าเราแล้วเราหุ้นมันก็ถูกทั้งตลาด เราไม่ต้องวิเคราะห์เอง จะมีนักลงทุนที่เขาเรียกว่า informed investor หรือหรือ smart money เขารู้อยู่แล้วหุ้นตัวนี้มีแนวโน้มที่จะไปแรงโดดเด่นกว่าตลาด เขาจะไล่ซื้อก่อน เขาจะไล่ซื้อ ฉะนั้นจะทำให้หุ้นบางตัวขึ้นก่อนตลาด ตลาดยังยึกยักอยู่เลย
ค่ะ
หุ้นบางตัวขึ้นก่อน เราตามได้เลย เพราะว่า smart money
อืม
เขาชี้เขาชี้บอกเราแล้ว
ค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งตัวกลุ่มหุ้นเนี่ยจะต้องเป็นไซส์ขนาดไหนคะ
สำหรับพี่โดยส่วนตัวพี่จะชอบ mid cap
ค่ะ
ไม่ถึงกับถ้า small cap ต้องดูเป็นตัวตัวจริงๆ แต่จะจะอยู่ระหว่าง mid cap ก็อยู่ระหว่าง ห้าพัน ถึงถึงเนี่ยถึง สามหมื่น ล้าน
Market Cap ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อ่า market cap ประมาณ ห้าพัน ถึง สามหมื่น ล้าน เล็กกว่านั้นต้องดูเป็นตัวตัวใหญ่กว่านั้นก็ก็อาจจะต้องทำการบ้านเยอะนิดนึง
ค่ะ
ครับผม
มีอะไรอีกคะที่เราจะใช้วิธีในการเลือกหุ้นในขาลง
จริงๆ เวลาในในขาลงนะครับ อย่างที่บอกมันมีหุ้นที่มีพื้นฐานกับหุ้นที่เป็นหุ้นเก็งกำไรจะชัดเลย
ค่ะ
มันก็มีวิธีหนึ่งอ่าอันนี้อันนี้คือ trick เลยนะ หุ้นเวลาลงหนักเราคิดว่าจะมีvolume ขายเยอะ แต่มันมีบางครั้งที่หุ้นเก็งกำไร ราคาหุ้นลงต่อ แต่ไม่มี volume หุ้นลักษณะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าหุ้นอยู่ในหุ้นที่อยู่ในภาวะเขาเก็บกันอยู่
อืม
ไม่ได้บอกว่าเจ้ามือเลยนะครับเขาเรียกว่า market maker ต่างประเทศ market maker คือเรื่องปกติ มีการเก็บหุ้นกันอยู่ ฉะนั้นหุ้นที่ลงแต่ volume ไม่ลง ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็จะเกิดขึ้นเฉพาะในตอนที่ตลาดหุ้นเป็นขาลงเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าอย่างสถิติที่ทราบโดยเฉลี่ยคือว่าเริ่มเห็นแบบนั้นนะ หุ้นจะลงประมาณ หุ้นมันลงเฮือกแรกอะลงมาเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่มี volume แล้วหุ้นจะลงต่อหลังจากนั้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ตรงนั้นคือจุดต่ำสุด
ค่ะ
พี่เป็นผมเป็นนักสถิติฉะนั้นก็จะคำนวณสถิติค่อนข้างเยอะ
ค่ะ หุ้นที่ลงโดยไม่มี volume หลังจากนั้นจะลงอีกประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
จาก สมมติหุ้นขึ้นใช่ไหมครับหุ้นถูกขึ้นมาไล่ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วถูกเทครั้งแรกปึ้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มานิ่งทุกคนคิดว่าจบแล้วยังไม่จบจะลงได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ย
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอันที่สองเนี่ยซึ่งมันก็ราคาก็จะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่เป็นราคาซากแล้วเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เริ่มพิจารณาดูได้แล้ว ตรงนี้ก็อาจจะมาหาจังหวะอีกทีนึง
ค่ะ แล้วหลายคนบอกว่าไม่รู้ว่าตรงไหนมันคือจุดต่ำสุด
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันการชั้นการเข้าหุ้นสำหรับผมนะ
ค่ะ
ก็ก็ยังมีเรื่องของ stop loss อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ดี
ค่ะ ควรจะต้องใช้
นะครับ
stop loss ยังไงคะกับช่วงตลาดหุ้นขาลง
จริงๆแล้ว stop loss ถ้าเป็นภาพใหญ่นะครับ ผมดูอยู่ประมาณ แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่หุ้น แล้วแต่ทรงของหุ้นเนาะ
ค่ะ
ก็ก็จะดูระดับประมาณนี้ ที่สำคัญเลยคนส่วนใหญ่รายย่อยเราคิดอย่างนี้ เจอสัญญาณซื้อซื้อหมด
อืม
เจอสัญญาณขายขายหมด อย่าคิดแบบนั้น รายใหญ่ จังหวะเริ่มเก็บได้ ค่อยๆเก็บ พอมันเริ่มมาจริง ค่อยๆเติม การทำแบบนั้นปลอดภัยกว่า
ค่ะ
ฉะนั้นที่ที่ทำมาตลอดทุกวันนี้ไม่เคยเก็บในไม้เดียวหรือเก็บไว้ในเก็บเป็นทีเดียว ก็คือจะเป็นลักษณะ เฮ้ยดูใช้ได้นะอะไรใส่ไปห้าแสนล้านหนึ่ง
อืม
ค่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเฮ้ยมันไม่หลุดนะ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งมันเปรี้ยงขึ้นมา สมมตินะวันหนึ่งมันเปรี้ยงขึ้นมา เราเห็นมันทำท่าจะไปต่อเติมก็ได้
อืม
ฟังดูมันจะอึดอัดว่าทำไมมันยังไม่ชัดแล้วถ้ามั่นใจก็เข้าให้หมดเลยสิ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีใครมั่นใจ
ค่ะ
แต่เราค่อยเข้าไปแบบนั้นน่ะเรา control อารมณ์และ control เงินได้ดีกว่านะ
ค่ะ สุดท้ายอยากจะเตือนอะไรนักลงทุนในช่วงที่อาจจะต้องเจอกับความผันผวนของตลาดขาลง แล้วก็จะต้องเลือกหุ้นในช่วงตลาดขาลงอะค่ะ
ก็ตลาดขาลงเป็นอะไรที่ยากเสมอนะครับ จะมาบอกว่าเราต้องเข้มแข็งนะต้องอะไร ผมว่ามันมันเอาละ
ค่ะ
นะฮะให้พูดตรงๆก็คือ คุณต้องมีครูดี ที่เตือนเราตลอดเวลา แต่ไม่ใช่ไปหาครูหาอาจารย์ที่สำนักไหน
ค่ะ
สำหรับผมผมเขียนไดอารี่ทุกวัน
อืม
ฉะนั้นไดอารี่เนี่ยที่คุณเขียนแล้วรีวิวว่าการเทรดเมื่อวานเป็นยังไง สภาวะอารมณ์เป็นยังไง คุณ happy ไม่ happy ตรงนั้นคือครู ที่จะคอยปลุกให้เราตื่น ว่าอย่าเพลินอย่าอย่าอย่าเสียกำลังใจมากนะ ตลาดลงมันยังไม่จบเงินคุณอาจจะขาดทุนแต่มันไม่ได้กลายเป็นศูนย์
ค่ะ
แต่เวลาหุ้นขึ้นก็เตือนคุณว่าขณะที่คุณกำไร คนอื่นเขาก็กำไร อย่าผยองหรืออย่าลำพองตัวเองมากเกินไป เพราะเวลามันเท มันเทเร็วนะ นะการการเขียนไดอารี่คือครูขั้นครูชั้นดีที่ดีกว่าทุกสำนัก มามาคอย ฉะนั้นผมผมอยากบอกทุกคนว่าถ้าอยากเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะ หัดเตือนตัวเองทุกวัน
ค่ะ
ช่วยมหาศาล
แล้วคนที่อาจจะไม่ได้ต้องการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนะอาจจะทำงานประจำด้วยหรือว่ามีอาชีพอื่นด้วยแต่ว่าลงทุนในหุ้นด้วยล่ะคะ
ครับ
ควรจะต้องมีหลักการคิดเหมือนกันไหมคะ
ก็ เหมือนกันเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นคุณคุณมีเรื่องอื่นด้วยยิ่งทำให้การเทรดคุณ challenge
อืม
มากขึ้นไปอีก เพราะว่า คุณจะก็จะเสียเปรียบด้านเวลาถูกต้องไหมก็ฉะนั้นการการตักเตือนตัวเอง ด้วยตัวเราเองเนี่ยดีที่สุด
ค่ะนี่ค่ะเป็นเคล็ดวิธีนะคะที่วันนี้คุณหยงนะคะมาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังทางรายการของเรานะคะได้เรียนรู้เรื่องของเคล็ดวิธีในการที่จะเลือกหุ้นในช่วงตลาดขาลงนะคะทางรายการต้องกราบขอบคุณคุณหยงมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะพักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามตื่นมารวยกันต่อค่ะ